สนับสนุนโดย บริษัท organo gold ประเทศไทยจำกัด พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งไทย โชคดีติ่มซำ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ กลับมาพบกับดิฉัน ธนสรอมาตยกุล และรายการ The Owner คนหัวแถวเช่นเคยค่ะ และในวันนี้นะคะ คุณผู้ชมที่อยู่ในแวดวงธุรกิจเครือข่าย หรือธุรกิจขายตรง ห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ เพราะว่าแขกรับเชิญคนหัวแถวของเราในวันนี้นะคะ เธอคือนักธุรกิจอิสระร้อยล้านมือฉกาจที่กำลังตกอยู่ในกระแสทั้งแง่บวกและแง่ลบในขณะนี้ค่ะ โดยเฉพาะความเคลื่อนไหวล่าสุดของการจับมือร่วมธุรกิจครั้งใหม่กับธุรกิจเครือข่ายข้ามชาติแบรนด์ organo Gold ที่หลายคนยังคงตั้งคำถามค่ะว่าครั้งนี้เธอจะเดินหมากรุกธุรกิจไปได้โดดเด่นแค่ไหน แบรนด์นี้มีดีอะไร และเธอจะดำเนินธุรกิจนี้ไปได้อีกนานหรือไม่ เดี๋ยววันนี้เราจะมาร่วมค้นหาทุกคำตอบกับเธอไปพร้อมๆกันค่ะ ในแวดวงของธุรกิจเครือข่ายหรือขายตรงในประเทศไทย ถ้าหากเอ่ยชื่อของคุณ chanida Puranaputra น้อยคนนักที่จะไม่รู้จักผู้นำนักธุรกิจอิสระคนนี้ เธอคือหญิงแกร่งที่คลุกคลีอยู่ในวงการนี้นับสิบปี ถูกจับตาทุกครั้งที่เธอเปลี่ยนแปลงค่ายทำธุรกิจ เพราะแทบทุกแบรนด์ที่คุณ chanida เข้าไปนั่งตำแหน่งผู้นำเธอจะสร้างการเติบโตพร้อมรายได้มหาศาลให้กับแต่ละแบรนด์ได้อย่างน่าทึ่ง แต่ในขณะเดียวกัน เธอก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ในแง่ลบกับประเด็นการย้ายค่ายบ่อย จนถูกมองว่าเธอไม่เคยจริงจังกับค่ายไหน โดยล่าสุด เธอเพิ่งเปิดตัวในฐานะผู้นำอันดับหนึ่งของบริษัท organo Gold ประเทศไทยจำกัด พร้อมกับลั่นวาจาว่าจะขอปักหลักและร่วมสร้างแบรนด์นี้เติบโตเป็นแบรนด์อันดับต้นของวงการให้ได้
สิ่งแรกนะคะคิดว่าต้องเปิดใจ
ค่ะ
เปิดใจกับธุรกิจนี้ที่เรียกว่าธุรกิจเครือข่ายนะคะเพราะว่าคนที่ไม่ได้เข้ามาแล้วก็แล้วก็คือไม่ได้ประสบความสำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะปิดกั้นตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
พอพูดว่าธุรกิจอย่างอื่นเขาสนใจแต่พอพูดธุรกิจเครือข่ายเขาจะมองว่าเอ๊ะไม่ใช่ฉันต้องไปง้อคนฉันต้องไปอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะฉันไม่มีเวลาอะไรฉันพูดไม่เป็นอะไรใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
สิ่งแรกเลยต้องเปิดใจก่อน
คุณผู้ชมคะ ขณะนี้ดิฉันอยู่กับแขกรับเชิญคนหัวแถวของเราในวันนี้แล้วนะคะ นั่นก็คือคุณ chanida Puranaputra นักธุรกิจอันดับหนึ่ง บริษัท organo gold ประเทศไทยจำกัด ตอนนี้นั่งอยู่กับดิฉันแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ขออนุญาตบุกมาเยี่ยมบ้านของคุณ chanida นะคะ ใหญ่โตแล้วก็น่าอยู่มากเลยทีเดียวค่ะ ก่อนอื่นนะคะ
ขอบคุณ
ต้องขอถามถึงประเด็นร้อนๆเลยนะคะ ที่หลายคนในวงการเนี่ยกำลังจับตามองอยู่ นั่นก็คือการที่คุณ chanida ไปร่วมทำธุรกิจกับทางบริษัท organo gold นะคะ หลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์ทั้งในแง่บวกบ้าง ในแง่ลบบ้าง รู้สึกยังไงบ้างคะ
พูดตรงๆว่าไม่ได้มีผลกระทบอะไรเลยนะคะก็ดีใจค่ะที่คนให้ความสนใจแล้วก็ติดตามข่าวคราวของเรานะคะ
ค่ะ
แต่ว่าอันนี้เนี่ยไม่ว่าจะกระแสไหนดิฉันก็มั่นใจในสิ่งที่ดิฉันทำนะคะแล้วก็เราก็รู้ว่าเรากำลังทำในสิ่งที่ที่เราพอใจและเราก็กำลังจะสร้างประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่ง
ทีนี้อยากจะย้อนกลับไปถึงชีวิตในอดีตนะคะ ก่อนที่จะมาทำธุรกิจเครือข่ายตรงนี้เนี่ย คุณ chanida เคยทำธุรกิจอื่นมาก่อนไหมคะ
ก็เคยนะคะต้องต้องเริ่มต้นที่ว่าหลังจากเรียนจบใช่ไหมคะก็ไปอเมริกาอันนั้นตั้งแต่ปี
อืม
หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า นานมากแล้วนะคะค่ะ
นานละค่ะ
แล้วหลังจากนั้นค่ะก็ได้ทำธุรกิจเกี่ยวกับธุรกิจโรงแรมแปดปีเต็มๆแต่พอถึงจุดหนึ่งก็เลยคิดว่าน่าจะไปทำธุรกิจตัวเองดีกว่า
ค่ะ
ก็คือธุรกิจร้านอาหาร
อ๋อกำลังฮิตด้วยค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะใช่ค่ะอาหารไทยเป็นที่นิยมก็เลยเปิดร้านอาหารแต่ก็ทำอยู่ห้าปีนะคะ
อืม
ก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันก็ไม่ใช่คำตอบก็เลยตัดสินใจว่าไม่เอาละไม่ทำธุรกิจนี้ละเป็นเพราะว่ามีคนมาชักชวนให้ไปทำธุรกิจตัวหนึ่งซึ่งเกิดมาก็ไม่เคยได้ยินมาก่อนนะคะ
อืม อ๋อ ค่ะ
แล้วแต่พอไปแล้วก็เห็นว่าเอ๊ะมันน่าจะดี
อืม
ก็เลยได้เริ่มต้นทำที่ที่อเมริกาเป็นครั้งแรกค่ะนั่นแหละค่ะเป็นที่มา
อันนั้นก็คือเป็น
เป็นธุรกิจเครือข่ายค่ะ
ธุรกิจเครือข่ายนะคะ
ใช่ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยตอนที่เข้าไปครั้งแรกเนี่ยไปถึงเนี่ยเขาพาเข้าไปในห้องประชุมที่มีคนนั่งอยู่เยอะมากเลยที่ตรงไอ้ backdrop ที่ข้างหลังนะคะเขาเขียนว่า
ค่ะ
say yes to your dream
อืม
พอเราเห็นแล้วเอ๊ะแล้วเขาก็พูดจาต่างๆทำให้เรามีความรู้สึกมันเกิดประกายขึ้นมาแล้วจากนั้นก็คือไม่เคยหยุดเลยค่ะ
ค่ะ คุณผู้ชมที่ฟังอยู่เนี่ยที่ดูอยู่นะคะ อาจจะอยากรู้ถึงความแตกต่างระหว่างธุรกิจขายตรงกับธุรกิจอื่นๆเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงอะคะ
หนึ่งเป็นธุรกิจที่ลงทุนน้อยที่สุด
อืม
นะคะลงทุนน้อยที่สุดสองเป็นธุรกิจที่ความเสี่ยงก็น้อยที่สุดหรือแทบไม่มีเลยแต่ถ้าประสบความสำเร็จมหาศาลที่สุด
ค่ะ อืม
นะคะอันนี้
ลงทุนน้อยความสำเร็จถ้าสำเร็จแล้วโอ้โห
มหาศาลที่สุดนะคะ
เยอะมากที่ฟังมานี่แบบว่าดูแล้วว่าชีวิตเนี่ยจะเป็นอะไรที่สำเร็จไปทุกอย่างจะมีช่วงที่ตกต่ำบ้างไหมอะคะ
เคยมีครั้งหนึ่งที่ว่าคิดว่าชีวิตตกต่ำที่สุดก็คือตอนเดินทางกลับมาที่ประเทศไทยนะคะ
ค่ะ อืม
มาอยู่ที่นี่
ค่ะ
แล้วก็ บ้านถูกไฟไหม้ตอนที่ไฟไหม้บ้านนี่คือไม่เหลืออะไรเลย
อืม
แต่ว่าโชคดีค่ะลูกทั้งสามคนทุกอย่างทุกคนไม่เป็นอะไรนะคะจากตรงนั้นนะคะเริ่มต้นทุกอย่างใหม่หมด
ค่ะ ช่วงที่เกิดวิกฤตอย่างนั้นเนี่ยนะคะ
ใช่
เรามีวิธีจัดการปัญหากับชีวิตตรงนั้นยังไงบ้าง
ค่ะ ก็ก็ก็คิดเนี่ยค่ะว่ามันจะไม่เป็นอย่างนั้นมันมันมันเป็นแค่นอกกาย
อื
ถูกไหมคะเป็นแค่นอกกายของทุกอย่างหาใหม่ได้ถูกต้องค่ะ
มค่ะคือหาใหม่ได้ ค่ะธุรกิจตรงนี้เนี่ยให้อะไรกับชีวิตของเราบ้างอะคะ
ให้เยอะมากค่ะ
อืม
เยอะมากไม่ว่าจะในเรื่องของจิตใจความคิด
ค่ะ
หรือเรื่องของวัตถุ
อืม
นิยมทั้งหลายแต่ที่สำคัญจริงๆแล้วเนี่ย ให้เรามีความแข็งแกร่ง นะคะให้เรามีความแข็งแกร่งอดทนแล้วก็ทำให้เรารู้จักชีวิตรู้จักคนรู้จักคนที่สำคัญมากๆเลยค่ะเพราะว่าไม่มีอะไรที่ที่ที่ยากที่สุดในการที่จะดีลกับคนเพราะคนมีหลายรูปแบบหลายประเภทใช่ไหมคะแต่ว่าธุรกิจนี้สอนเราตรงนี้ให้รู้จักที่จะดีลกับคนให้ได้ให้ให้เข้าถึงเหตุการณ์ให้เข้าถึงความนึกคิดอะไรพวกนี้นะคะตรงนี้ให้มากๆ
อืม ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ ใช่ค่ะ อืม ค่ะ คุณผู้ชมคะ เส้นทางชีวิตของคนหัวแถวของเราในวันนี้เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้านะคะ เราจะไปพูดคุยกันต่อถึงเหตุผลลึกๆในการตัดสินใจทำธุรกิจครั้งล่าสุดนี้ แต่ตอนนี้พักกันสักครู่ก่อนนะคะ ไปพบกับช่วง On the Move เกาะติดความเคลื่อนไหวในแวดวงธุรกิจ แล้วกลับมาพบกับดิฉันและคนหัวแถวกันต่อในช่วงหน้าค่ะ
เมื่อไม่นานมานี้ครับ โรงแรมเซ็นทรัลแกรนด์แอทเซ็นทรัลพลาซาลาดพร้าวกรุงเทพได้จัดงานเทศกาลอาหารเวียดนามณห้องอาหารเลอดานัง พร้อมตอกย้ำการเป็นต้นตำรับ ด้วยการเชิญเชฟเหวียนวันเนียน เชฟมือทองจากโรงแรมแซนดี้บีชนอนเนื้อเมืองดานังประเทศเวียดนาม ผู้สร้างความสุขให้กับลูกค้าในเวียดนาม ด้วยอาหารรสชาติระดับ ห้า ดาว บินลัดฟ้าจากเมืองดานัง มาปรุงอาหารเวียดนามสูตรต้นตำรับให้กับทุกคนได้ลิ้มลองในแบบดั้งเดิมตามยุคสมัยอาณานิคมของกรุงฮานอย ที่คัดสรรเฉพาะวัตถุดิบชั้นดี จึงทำให้กูรูผู้ชื่นชอบอาหารเวียดนามแท้ๆ ไม่พลาดนะครับ ที่จะมาลิ้มชิมรสความอร่อยกันอย่างคึกคัก ท่ามกลางบรรยากาศภายในร้านที่ได้รับการออกแบบให้มีกลิ่นอายของความเป็นฝรั่งเศส เน้นการตกแต่งและใช้สีสันแนวคลาสสิกตามสถาปัตยกรรมโคโลเนียลเพื่อสื่อให้เห็นถึงความงดงามของศิลปะและอารยธรรมที่โดดเด่นในยุคอาณานิคมอีกด้วยครับ เมื่อเร็วๆนี้ครับบริษัทโตชิบะไทยแลนด์จำกัดนำโดยมิสเตอร์ยูกิฮารุอาดาชิประธานบริษัทโตชิบะไทยแลนด์จำกัด คุณทกลนิยมไทยผู้จัดการทั่วไปคุณสุทธีสุวงศ์วัฒนากุลผู้จัดการแผนการตลาดกลุ่มผลิตภัณฑ์ไอทีและคุณณัฐพงษ์อารีกุลรองประธานบริษัทแถลงข่าวเปิดตัวผลิตภัณฑ์ไอทีใหม่ เจ็ด ซีรีส์ที่สร้างสรรค์ขึ้นจากคอนเซปต์ Inspired by Elegance Designed by Technology ณ โรงแรมแกรนด์มิเลเนียมสุขุมวิท ยี่สิบเอ็ด พร้อมรุกกลยุทธ์ปี สองพันสิบสาม ด้วยคอนเซปต์ Inspired by Elegance Designed by Technology ครับ
กาแฟเนี่ยกลายเป็นธุรกิจที่สามารถทำให้คนสองกลุ่มใหญ่ในโลก ก็คือกลุ่ม Baby Boomer แล้วก็มามีกลุ่ม Generation Y สองกลุ่มนี้คือกลุ่มที่เป็นผู้บริโภคใหญ่ของเรา
ดูแลตัวเองดี เวลาก็ทำอะไรเราไม่ได้ ดูแลความสดใสอ่อนเยาว์อย่างลึกซึ้งด้วยเทคโนโลยี Age Lock จาก Nu Skin เพื่อความสดใสและดูอ่อนเยาว์ Nu Skin
เราเรียนรู้เรื่องเก่าบ้าง ใหม่บ้าง ก็ตอนกินข้าว นัดครั้งแรกก็กินข้าว งอนทีไรก็อดข้าว ใต้ไข่มีกะเพรา ใต้กะเพรามีข้าว ละครทุกตอนมีฉากกินข้าว เรารู้ว่าใครรักเราก็ตอนกินข้าว เรากินข้าวกันทุกวัน ข้าวต้องสายพันธุ์ดี ปลูกดี ผลิตดี ข้าวพันธุ์ดี ข้าวไทยสายพันธุ์ดี
ป๊าตื่นแล้วเหรอ เป็นยังไงบ้างอะ
นี่พาป๊ามาโรงพยาบาลกรุงเทพเองเลยเหรอ
เปล่าแล้วค่ะ หนูก็แค่โทรหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าน่ะ
เครือโรงพยาบาลกรุงเทพ โทร หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
คุณจะเห็นคุณค่าของโอกาส เพียงคุณร่วมเดินทางไปกับเรา เจ แอนด์ ซี สร้างโอกาสของคุณให้ทวีค่ามหาศาล ด้วยเทคโนโลยีออนไลน์ที่สร้างธุรกิจได้ทุกที่ทุกเวลา เปลี่ยนรายจ่ายกลับมาเป็นรายรับจากสาขาที่มีอยู่ทั่วประเทศ ระบบอบรมพิเศษที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ เจ แอนด์ ซี ธุรกิจห้างขายตรงสะดวกซื้อของคนไทย โอกาสดีๆ ที่มีไม่รู้จบ
สนับสนุนโดย Paul Launer Garden โรงแรมแมริออทสุขุมวิท บริษัท ที คิว เอ็ม Insurance Broker จำกัด
กลับมาพูดคุยกับคนหัวแถวของเรากันต่อเลยนะคะ ต้องขอถามคุณ chanida ว่าคือหลังจากที่เปลี่ยนธุรกิจมาก็หลายแบรนด์แล้วนะคะ ทำไมถึงตัดสินใจนะคะมาเป็นผู้นำของบริษัท organo gold อันนี้อะคะ
ค่ะ จริงๆธุรกิจ organo gold มีความน่าสนใจแบบโดดเด่นมากๆนะคะ ก็คือทำธุรกิจเกี่ยวกับกาแฟหรือว่าเครื่องดื่ม
ค่ะ อื มค่ะ
นะคะ ซึ่งเมื่อก่อนนี้จริงๆแล้วดิฉันไม่เคยคิดเลยว่าธุรกิจนี้จะสามารถทำเป็นธุรกิจเครือข่ายได้
ค่ะ
เพราะปกติธุรกิจเครือข่ายเนี่ยจะถูกสอนว่าจะต้องหาธุรกิจที่จะหาผลิตภัณฑ์ที่มันยากที่มันต้องมีแบ็คมีอะไรนะข้อมูลอะไรต่างๆซึ่งหายากต้องอะไรต่างๆนวัตกรรมใหม่อะไรเงี้ยนะคะ
ค่ะ อืม
ไม่เคยคิดว่ากาแฟจะสามารถทำธุรกิจนี้ได้แต่วันนี้ค้นพบแล้วค่ะว่ามันเป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆธุรกิจเนี่ยแน่นอนเลยสิ่งที่เห็นชัดๆก็คือว่าผู้นำทำรายได้เท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
นะคะปรากฏผู้นำที่ทำรายได้นี่ทำรายได้เป็นอันดับต้นของของของโลกเลยนะคะตอนนี้ห้าคนในสิบสองคนท็อปของของธุรกิจเครือข่ายทั่วโลก
ค่ะ อา
ห้าคนมาจาก organo gold
ค่ะ
แล้วคนที่เบอร์หนึ่งสุดก็เป็นผู้นำที่มาจาก organo gold รายได้นะคะไม่ต้องพูดเลยค่ะหนึ่งล้านเหรียญสหรัฐต่อเดือน
นี่ตาโตมาก โอ้โฮ
<laughs> สี่สิบล้านบาทนะคะต่อเดือน
เยอะมากค่ะ อื้อฮือ
ก็เขาทำได้จากธุรกิจกาแฟเพราะฉะนั้นก็เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นค่ะ
ค่ะ เรียกได้ว่าบริษัทนี้คือได้รับการยอมรับไปทั่วโลกเลย
แน่นอนค่ะค่ะ
นะคะ อยากจะถามว่าตอนนี้ขยายสาขาไปกี่ประเทศแล้วอะคะ
สามสิบสามค่ะ
การตัดสินใจเข้ามาร่วมทำธุรกิจในครั้งนี้เนี่ยนะคะ มีการวางเป้าหมายแล้วก็วางกลยุทธ์เอาไว้ยังไงบ้างอะคะ
ค่ะเนื่องจากบริษัทเขาวางเป้าหมายใหญ่ไว้นะคะว่าเขาจะทำให้ได้ภายในห้าเขาจะทำห้าร้อยล้านอยู่ห้าร้อยล้านเหรียญ
ค่ะ ค่ะ
ภายในปีภายในปีหน้าภายในปีหน้านะคะทีนี้เราเป็นประเทศหนึ่งในที่อยู่ในที่อยู่ในเป้าหมายของเขาดิฉันก็เลยบอกว่าประเทศไทยก็ขอขออ่าสัก
โอ้โฮ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของคนทานกาแฟในประเทศไทยแล้วกัน
อืม
นะคะจริงๆ
ค่ะ แล้วนอกจากกาแฟคืออยากจะทราบว่าผลิตภัณฑ์ของทางธุรกิจเนี่ยนะคะ บริษัทเนี้ยมีทั้งหมดกี่อย่าง แล้วก็อะไรที่โดดเด่นที่สุดนะคะ
ค่ะขณะนี้ในประเทศไทยมีห้าตัวนะคะอย่างเช่นตัวที่
ค่ะ อ๋อมีตัวอย่างให้ดูด้วย
ค่ะอย่างเช่นตัวที่ดังที่สุดตอนนี้ก็คือกาแฟนี่ลาเต้นะคะลาเต้
อืม
เรามีอันนี้คือมีทั้งมีครีมนมน้ำตาลอยู่ข้างในเรียบร้อยแล้วชาอยู่นะคะเป็นลาเต้
จะเน้นครีมนม นะคะ ค่ะ
แล้วก็เรามี black coffee กาแฟดำนะคะ
อา ค่ะ
มีมอคค่าก็คือกาแฟผสมช็อกโกแลตนะคะแล้วเราก็มี กาแฟที่ผสมเห็ดผสมจินเสง
อืม
แต่กาแฟของเราอันนี้ค่ะตัวเด็ดความเด่นของเราก็คือเรามีภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า กาโนเดอร์มา
อืม
ซึ่งในคนเอเชียเราเนี่ยจะเรียกว่าเห็ดหลินจือ
ค่ะ
อยู่ในทุกกล่องทุก ทุกผลิตภัณฑ์ที่เรามีอันนั้นคือกุญแจสำคัญ
ค่ะ อืม
นะคะเวลาเราเอามาผสมกับกาแฟเนี่ยเราไม่อยากจะไปโฟกัสกับคนที่ว่าต้องเป็นโรคนี้โรคนั้นมาทานเราต้องการจะโฟกัสกับคนที่อยากทานกาแฟแล้วเพราะรสชาติเขาอร่อยแล้วเขาก็ชื่อว่า gourmet coffee คือไม่ใช่
อืม
coffee ธรรมดาแต่เป็น coffee ที่ยกระดับขึ้นมานะคะนั้นจุดเด่นก็อยู่ที่เห็ดเห็ดหลินจือที่อยู่ข้างในเนี่ย
ค่ะ กลุ่มผู้บริโภคกลุ่มไหนนะคะที่จะเลือกมาใช้ผลิตภัณฑ์ของเรา ส่วนมากค่ะ
กลุ่มผู้บริโภคเหรอคะก็จะเลือกคนที่ทานกาแฟทั้งหมดคอกาแฟทั้งหลาย
อืม
กาแฟเนี่ยกลายเป็นธุรกิจที่สามารถทำให้คนสองกลุ่มใหญ่ในโลกก็คือกลุ่ม Baby Boomer ก็คนที่อายุที่เกิดตั้งแต่ หนึ่งเก้าสี่หก ถึง หนึ่งเก้าหกสี่
ค่ะ
มีทั้งหมด เจ็ดสิบ ล้านคนซึ่งเป็นกลุ่มใหญ่ที่สุดนะคะแล้วก็มามีกลุ่ม
ค่ะ
Generation Y
อืม
กลุ่มที่ตอนนี้เล่น อินเทอร์เน็ตเล่นอะไรทั้งหลายเล่นเกมกลุ่มที่อะไรต่างๆนี่
ค่ะ
สองกลุ่มนี้คือกลุ่มที่เป็นผู้บริโภคใหญ่ของเรา
อ๋อ
ไม่มีสินค้าอื่นสินค้าใดเลยนะคะที่ทำให้สองกลุ่มนี้มารวมกันได้
ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะที่อยากจะเริ่มทำธุรกิจอะไรใหม่ๆอยากจะหาโอกาสอะไรใหม่ๆให้กับตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
ที่นี่มีอะไรดียังไงอะคะ
มีแน่นอนเลยค่ะ
ค่ะ
อยู่ที่สเกลค่ะว่าถ้าอยากจะทำธุรกิจแบบเล็กๆก็สามารถที่จะเข้ามาเป็นสมาชิก
ค่ะ
ซื้อทานเสร็จแล้วเอ๊ะทำดีก็แนะนำต่อคนอื่นนะแนะนำเพื่อนฝูงญาติพี่น้องว่ากาแฟนี่ดีมากทานแล้วมีสุขภาพสมมตินะคะก็นั่นทำธุรกิจเล็กๆได้แต่ถ้ามองแล้วอยากจะทำเป็นธุรกิจที่แบบ
อืม
มั่นคงเลยนะคะเปิดแฟรนไชส์ค่ะเรามีการเปิดแฟรนไชส์ด้วยนะคะแล้วแค่นั้นไม่พอค่ะใครอยากจะสร้างเครือข่ายออกไปนอกประเทศอันนี้สุดยอดมาก
ค่ะ อา ค่ะ อยากจะถามเรื่องของหลักในการบริหารนะคะมีการทำอะไรยังไงบ้าง
ใช้หลักง่ายๆก็คือว่าถ้าเรามีความ sincere honest ความความจริงใจและความซื่อสัตย์นะคะแค่นี้มันไม่ต้องทำอะไรเลยคือคือเราอยาก
จริงใจ ค่ะ
เขาอยากให้เราเราอยากให้คนอื่นมา treat เรายังไงเราก็ treat เขาแบบนั้น
อืม
เราก็ทำกับเขาอย่างนั้นแค่นี้เองนะคะแล้วก็แล้วก็ให้มีแต่ให้ความคิดบวก
ค่ะ
ให้ทัศนคติบวกตลอดเวลาอยู่ใกล้ๆเรานี่มาลบเราไม่ได้เด็ดขาดนะคะ
ค่ะ อืม คุณผู้ชมคะก้าวต่อไปในเส้นทางธุรกิจของคุณ chanida และ organo gold จะมีทิศทางไปในทางไหนนะคะตอนนี้เราจะพักกันสักครู่ก่อนเดี๋ยวกลับมาพบกับ The Owner คนหัวแถวและดิฉันในช่วงต่อไปค่ะ
แล้วกาแฟยี่ห้อนั้นน่ะ ให้รายได้กับคุณครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ที่คุณทานกาแฟเขา
อื
ทุกคนก็จะตอบคำเดียวเลยว่าไม่เคยเพราะฉะนั้นลองเปิดใจดูตัวนี้สิคะ
ม ค่ะ
Artistry นำความงามก้าวไปอีกขั้น กับผิวดูสว่างใสแบบสามมิติ Artistry ไอ ดี Radiance สูตรเฉพาะจาก Multiflora Blend ให้ความกระจ่างใสที่คุณสังเกตเห็นได้ ด้วยเทคโนโลยี ทรี ดี Brightening ช่วยให้ผิวดูสว่างใส สีผิวดูสม่ำเสมอ ดูเปล่งประกายผิวสุขภาพดี ดูสว่างใสแบบสามมิติ Artistry ไอ ดี Radiance จาก Amway
ให้ทั้งโลกอิ่มใจกับดีไซน์ อุ่นใจกับความปลอดภัย สีไทยซุปเปอร์แวร์ คุณภาพที่โลกวางใจ
บ่อยครั้งที่คุณเจ็บป่วย การได้รับการรักษาที่ถูกต้องรวดเร็ว อาจดูไกลเกินเอื้อม จนทำให้คุณหายป่วยช้าลง ที่ แอคซ่า เราสร้างมาตรฐานใหม่ของการประกันสุขภาพ ช่วยเปิดโอกาสให้คุณเข้าถึงแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนับพันคนได้อย่างง่ายดาย ทั้งในและต่างประเทศ ด้วยแผนประกันสุขภาพของ แอคซ่า มั่นใจได้ว่าคุณจะได้รับการรักษาที่ถูกต้อง แอคซ่า นิยามใหม่ของมาตรฐาน
บาร์บีคิวเกาหลีกินเข้าไป จัดหนักไปเลย กินเข้าไปอีก อิ่มแล้วใช่ไหม อิ่มแล้วก็จะได้กินมาชิตะ
ไม่ต้องง้อ นี่ก็รสบาร์บีคิวเกาหลีเหมือนกัน ใหม่มาชิตะรส spicy บาร์บีคิวเกาหลี
มาชิตะอร่อยเนี๊ยบสาหร่ายเต็มๆ
สนับสนุนโดยบริษัท Joy and Coin Corporation จำกัด Apex Profile Beauty นิตยสาร Business Owner
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ เบรกนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องสบายๆกันบ้างดีกว่าค่ะ คุณ chanida คะ ทราบมาว่าคุณ chanida นี่มีคู่ชีวิตแล้วก็คู่ธุรกิจคนพิเศษอีกหนึ่งคนด้วยนะคะ จะเป็นใครไม่ได้ก็คือคุณสามีนั่นเองนะคะ มีการส่งเสริมกันและกันยังไงบ้างในเรื่องของทั้งธุรกิจนะคะ แล้วก็เรื่องของครอบครัวค่ะ
ค่ะ ดิฉันต้องบอกว่าจริงๆแล้วดิฉันเป็นคนโชคดีมากเลยนะคะ ที่มีสามีที่เข้าใจเพราะว่าเชื่อหรือไม่เชื่อคะตอนนี้ช่วงนี้
ค่ะ
<laughs> อยู่กันเรียกว่าทน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง <laughs> ตลอดเวลาค่ะ
โอ้ตลอดอย่างนั้นเลยเหรอคะ
แล้วก็หลายคนถามไม่รู้ไม่รู้สามีนี่อะไรนะเขาเรียกว่าทนเราได้ยังไงนะคะ
อ๋อ
เพราะเราก็เป็นคนค่อนข้างทำอะไรก็ทำจริงจังแล้วก็รุนแรง
อืม ค่ะ
<laughs> แต่สามีนี่เป็นอะไรที่เข้าใจนะคะ แล้วก็ไม่มีอีโก้
อืม
คือคือเธอก็เก่งในส่วนของเธอ แต่ในเวลาเดียวกันเธอก็ผลักดันดิฉัน แล้วก็คอยอยู่เบื้องหลัง แต่ว่าให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีนะคะไม่ว่าจะทำอะไร
ค่ะ อืม
สิ่งที่ผม ภูมิใจ ในความเป็นคุณ chanida เนี่ยคือนอกจากเธอเป็นหญิงแกร่งผู้คุณคงเห็นแล้วนะครับแต่ว่าถ้าพูดถึงอยู่ในครอบครัวแล้วเนี่ยเธอเป็นทั้งภรรยาที่ ดีเป็นแม่ที่รักลูกมากๆและเป็นคุณย่าคุณยายที่หลานๆเนี่ยอยากจะพบอยากจะเจอตลอดเลยครับคุณ chanida เนี่ยเป็นนักธุรกิจที่ผมบอกเลยนะครับว่าถ้าผมทำธุรกิจเนี่ย ผมก็อยากจะทำธุรกิจร่วมกับคุณ chanida เพราะก็เวลาเธอทำธุรกิจแล้วเนี่ยเธอจะทำธุรกิจมองถึงความสำเร็จเป็นหลักแล้วก็ความสำเร็จของเธอเนี่ย เป็นเป้าหมายสำคัญของเธอเธอจะเหมือนกับว่าถ้าไม่สำเร็จจะไม่ยอมจะไม่มีคำในพจนานุกรมที่เรียกว่าไม่สำเร็จสำหรับเธอ
ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยนะคะอยากจะเป็นนักธุรกิจหญิงหัวแถวแบบคุณ chanida บ้างเนี่ยเขาจะต้องมีแนวคิดแล้วก็จะต้องปฏิบัติตัวยังไงบ้างคะ
สิ่งแรกนะคะคิดว่าต้องเปิดใจ
ค่ะ
เปิดใจกับธุรกิจนี้
อืม
ที่เรียกว่าธุรกิจเครือข่ายนะคะเพราะว่าคนที่
ค่ะ
ไม่ได้เข้ามาแล้วก็แล้วก็คือไม่ได้ประสบความสำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะปิดกั้นตัวเอง
อืม ค่ะ
พอพูดว่าธุรกิจอย่างอื่นเขาสนใจแต่พอพูดธุรกิจเครือข่ายเขาจะมองว่าเอ๊ะไม่ใช่ฉันต้องไปง้อคนฉันต้องไปอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะฉันไม่มีเวลาอะไรฉันพูดไม่เป็นอะไรใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
สิ่งแรกเราต้องเปิดใจก่อนเพราะสิ่งเพราะว่าโดยเฉพาะธุรกิจตัวนี้ organo gold เนี่ยเป็นธุรกิจเกี่ยวกับกาแฟเนี่ย ทุกคนก็ส่วนมากก็จะทานกาแฟอยู่แล้วแล้วกาแฟยี่ห้อนั้นน่ะ ให้รายได้กับคุณครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ที่คุณทานกาแฟเขา
อื
ทุกคนก็จะตอบคำเดียวเลยว่าไม่เคยเพราะฉะนั้นลองเปิดใจดูตัวนี้สิคะเป็นธุรกิจที่เป็นกาแฟที่คุณมีรายทำสามารถทำรายได้ได้แล้วทำรายได้ออกไปข้ามชาติ
ม ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณคุณ chanida นะคะที่มาร่วมพูดคุยกับทางรายการ The Owner คนหัวแถวของเรานะคะได้ความรู้ได้ประโยชน์ได้ข้อคิดอะไรหลายๆอย่างมากนะคะขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาละค่ะเดี๋ยวช่วงต่อไปนะคะเราจะไปพบกับแนนน่าในช่วงคนช่างคิดวันนี้น้องแนนน่าจะมีอะไรมาฝากกับคุณผู้ชมบ้างไปดูกันเลยค่ะ
ตายไฟไฟเป็นไรไปอะจ๊ะ
ยุงนะสิคะพี่แนนน่าห้องจะต้องมียุงแน่ๆเลยค่ะ
จริงเหรอช่วงนี้ไข้เลือดออกยิ่งระบาดอยู่นะตายแล้วเราต้องไปดูวิธีการป้องกันยุงลายและไข้เลือดออกกันนะ
ยังไงอะคะ
จากข้อมูลของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.เปิดเผยว่าการควบคุมแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายที่ง่ายที่สุดที่ทุกบ้านสามารถทำได้ด้วยตัวเองก็คือการปิดปากภาชนะเก็บน้ำใช้ด้วยฝาอลูมิเนียมหรือตาข่ายนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ยุงนั้นไปวางไข่ หากไม่สามารถปิดฝาหรือเปลี่ยนน้ำภายใน เจ็ด วันได้ ก็จำเป็นที่จะต้องใช้ทรายเทมิฟอส หรือว่าทรายกำจัดลูกน้ำยุงลายที่มีหลากหลายยี่ห้อนะครับ วิธีใช้ง่ายๆก็คือนำไปใส่ภาชนะบรรจุน้ำใช้ ใช้ทรายเทมิฟอส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จำนวน หนึ่ง กรัมต่อน้ำ สิบ ลิตร ผลิตภัณฑ์ทรายเทมิฟอส จะออกฤทธิ์ควบคุมลูกน้ำยุงลายไม่น้อยกว่า สาม เดือน ภายในภาชนะเก็บน้ำใช้ถาวร ถ้าหากน้ำมีการหมุนเวียน การออกฤทธิ์ก็จะลดลงตามการใช้และการเติมน้ำครับ ที่สำคัญผู้บริโภคอย่าลืมนะครับว่าจะต้องตรวจฉลากให้ละเอียดว่าได้รับอนุญาตจากอย.ครบถ้วนถูกต้อง และต้องมีอักษรย่อว่าวอส หรือวัตถุอันตรายที่ใช้ในทางสาธารณสุข และปีที่ผลิตด้วยนะครับ
รู้วิธีแล้วรีบไปเลย ไปกำจัดยุงลายซะไป ไปเร็วนะบัดนาว
เจ้าค่ะพี่แนนน่า
ดีมาก
สนับสนุนข้อมูลโดย สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา
ดิฉันเชื่อค่ะว่าหลังจากที่จบรายการในวันนี้ไปแล้ว ใครที่เคยเคลือบแคลงใจจากกระแสข่าวในแวดวงธุรกิจเครือข่าย เกี่ยวกับคุณ chanida แขกรับเชิญคนหัวแถวของเราในวันนี้ ก็คงพอจะคลายความสงสัยลงไปได้บ้าง และดิฉันก็เชื่ออีกนะคะว่าคุณผู้ชมจะได้เห็นตัวตนในอีกแง่มุมหนึ่งของเธอได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ และวันพรุ่งนี้ของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป กลับมาพบกับรายการ The Owner คนหัวแถวได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกัน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ใช้หลักง่ายๆก็คือว่าถ้าเรามีความ sincere honest ความความจริงใจและความซื่อสัตย์นะคะแค่นี้มันไม่ต้องทำอะไรเลยคือคือเราอยาก
จริงใจ ค่ะ
เขาอยากให้เราเราอยากให้คนอื่นมา treat เรายังไงเราก็ treat เขาแบบนั้น
อืม
เราก็ทำกับเขาอย่างนั้นแค่นี้เองนะคะแล้วก็แล้วก็ให้มีแต่ให้ความคิดบวก
ค่ะ
ให้ทัศนคติบวกตลอดเวลาอยู่ใกล้ๆเรานี่มาลบเราไม่ได้เด็ดขาด
ค่ะ อืม